แล้วถ้าเผื่อเราดูในแง่ของความสามารถของทางการที่จะใช้นโยบายเพิ่มเติมเพื่อจะดูแล ภาวะที่เศรษฐกิจขยายตัวอ่อนกว่าที่คาดเนี่ย ดูขณะนี้ก็มีข้อจำกัดมากนะครับ มันก็มีความเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจที่ชะลอตัวอยู่พร้อมกับความสามารถที่ทำอะไรเพิ่มเติมด้านนโยบายเนี่ยมีน้อยเนี่ย ก็อาจจะผสมผสานกันเป็นประเด็นทำให้เศรษฐกิจโลกในช่วงครึ่งหลังของปีนี้เนี่ย ก็อาจจะขยายตัวในอัตราที่ต่ำต่อเนื่องนะครับ และถ้าในช่วงครึ่งปีหลังนั้นไม่มีการ แก้ไขปัญหาที่ที่มากพอหรือที่ชัดเจนพอเนี่ย ภาวะการอ่อนตัวดังกล่าวก็อาจจะยืดเยื้อไปถึงปีหน้า
ความจริงที่หลายคนเขาเป็นห่วงก็คงเป็นเศรษฐกิจอเมริกานะฮะที่ที่เขายังมีปัญหาเรื่องของการฟื้นตัวอย่าง อย่างชัดเจน ทางยุโรปเองก็มีอยู่ สองสาม ประเทศนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราไปดูในเรื่องของเศรษฐกิจไทย ซึ่งเรามีการค้าขายกับในเอเชียเนี่ยก็ค่อนข้างมาก สิ่งที่ รวมทั้งในเรื่องของกำลังซื้อภายในประเทศเองนะฮะซึ่ง เราก็จะเห็นว่าเรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในช่วงเดือนเข้าใจว่าเดือนสิงหานั้นก็น่าจะสามารถจะฟื้นตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะทำให้เศรษฐกิจครึ่งปีหลังนั้นเนี่ย น่าจะ rebound กลับเข้ามานะครับแล้วก็ทั้งปีนั้นก็น่าจะ อย่างที่สภาพัฒน์เคย เรียนไว้ว่าก็น่าจะอยู่ที่ได้ ขยายตัวได้ประมาณทั้ง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะตรงนั้นช่วงนั้นนะ